ความเดิมตอนที่แล้ว
เดี๋ยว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 เพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้าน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 อะไรมาทางนี้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน <laughs> อะไรพวกนี้ อืม ดูมันทำ <laughs> ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ยไปไปไป
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวโพผม newzkung กับเกมสวัสดีเพื่อนบ้าน Hello Neighbor ใน part ที่ เก้า นะกับ Alpha สอง part สองของ Alpha สอง นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาทางบันไดลึกลับทางนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันซิว่าห้องลับที่อยู่ข้างบนนี้ชั้นสองมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับผมมาโอเคมีเสียงอีกาดังขึ้นมาอีกาอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับผม อีกาเดียวกับตรงที่ขโมยกุญแจเราเลยเสียงร้องดังมากดังสนั่นมากเลยโอเค เดี๋ยวดูซิแถวนี้มีอะไรบ้างโอเคตรงนี้มีนั่นไอ้ firework ไอ้พลุนะครับผมที่เห็นในตัวอย่าง trailer ว่าเอาไปวาง stun เพื่อนบ้านได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองใช้งานกันว่าจะเป็นไงนะ ลองกดกดดูนะผมมาใช้งานไงนะผมโอเควางกันนะแล้วกด E โอเคกด E ในการ เปิดประทัดอย่างนี้นะครับผมโอเคใช้งานปั๊บมันก็จะระเบิดแบบที่เห็นนะครับโอเคเราจะโดเก็บไว้เพื่อที่จะมาลองดูว่าจะใช้ stun เพื่อนบ้านได้หรือเปล่าเพื่อนบ้านน่าจะเข้าทางนี้ได้นะแล้วเราจะออกทางไหนวะวันนี้จะออกหน้าต่างได้ป่ะไม่แน่ใจเลยแต่อีการ้องใหญ่เลยวะรำคาญเว้ยโอเคอุ๊ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นตัวนั้นปะไอตัวแม่เหล็กอะคือผมต้องการแม่เหล็กด้วยนะเพราะว่าผมก็ใช้ไปดูดไอ ที่พลิกล็อกอะ แล้วแม่เหล็กเมื่อกี้มันเห็นใช่ปะผมว่าผมเห็นนะตั้งอยู่บนกล่องอะ เอิมเดี๋ยวนะเอิม เปิดโอเคเดี๋ยวขอเอากล่องออกกันนะแม่เหล็กคงจะตกไปข้างใต้มั้งอาจจะมีบั๊กอีนี่ก็ร้องจังเงียบ โอเคนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเคแม่เหล็กนะครับผมโดมาโดมาโดมาโอเคอุ๊บเอาแล้วโดแม่เหล็กไม่โดกล่อง แล้วเดี๋ยวไปไหนนะวะแม่เหล็กเดี๋ยวนะ กระเด้งไปไหนอ่ะ เดี๋ยวแม่เหล็กหายไปไหน ไม่จะไปดูดดูดพลิกล็อกไม่ เดี๋ยวนะหายเฉยนี่คืออะไรเดี๋ยว โอ้ได้ออกกันตอนนี้เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ไม่มาด้วยนะประเด็น คือตอนนี้แม่เหล็กเราหายไปไหนไม่รู้ นะครับผมแล้วผมจะออกจากบ้านยังไงผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำ โอ้ยแล้วมันคานอีกานี่วะ รำคาญด้วย ออกจากบ้านนะออกได้โอเคออกห้องนี้ได้นะครับผม ปัญหาคือแม่เหล็กไปไหน อีบ้าอุตส่าห์ทำต้องนานเพื่อที่จะเข้าห้องนี้ได้เข้าได้แล้วแม่เหล็กหาย แม่เหล็กหนูหายไปแล้วอะ หายเข้าไปในกรอบรูปไปแล้วเรียบร้อย เสียใจ โอเคงั้นเราพอเรายอมแค่นี้ก่อนนะเราจะยอมตายสักรอบหนึ่ง งั้นขอเอาของกลับไปที่บ้านก่อนโอ้ เห็นเฉย ต้องยอมตายว่ะ แม่เหล็กมันหายต้องให้มัน generate ใหม่ เสียใจอุตส่าห์ปีนไปได้แล้วเชียวเพื่อนบ้านจับเราด้วยเพื่อนบ้านจับเราหน่อยนะ รู้วิธีเข้าแล้วเพื่อนบ้านจับเราเร็วโอเคส่งเรากลับบ้านแล้วช่วย generate แม่เหล็กใหม่นะ จะได้เข้าบ้านได้มันจะ generate ใหม่ให้ป่าวะกูมันเป็นอย่างเงี้ยกล่องมันหายอะไรเงี้ย ชิบหายแล้วเนี่ยถ้าเกิดหายจริงอ่ะชิบหายแล้วเนี่ย คือผมก็กดตรงนั้นนะนะไม่ได้เฉยอ่ะ โคตรเสียใจ โอเคเพื่อนบ้านจ๋าใจเย็นนะ ลองไหมลองไหม ฮึบ จุดตุ่ม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแล้วตันไงดีวะตันไม่ถูกด้วยกรุณาเดินไปแล้วก็ยาว ซ้ายข้างนอกบ้านนะได้โปรดกราบละเสียเวลาเรา โอเคผมก็วิ่งขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะว่ามันไม่ generate ใหม่อะ <laughs> แม่เหล็กหนูหาย <laughs> เนี่ยไม่มีแม่เหล็กตรงนี้อะ ของมันไม่ไม่มีการ reset นะครับผมมันจะหายแล้วหายเลย นะเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีโดนได้ด้วย ไม่มีอ่ะไม่อยู่อ่ะมันแบบ bug ทะลุแล้วก็หายไปเลย เสียใจต้องเริ่มใหม่ reset ใหม่ตอนแรกนะครับผมถึงจะถึงจะถึงจะได้อ่ะ เร็วพุ่งไปโอเคอย่างนั้นแหละย่อย่อโอเคได้แล้วนะครับผมตอนนี้ หยิบแม่เหล็กเดี๋ยวนี้ หยิบ โอเคอันนี้คือแม่เหล็กนะครับผมกดคลิกซ้ายจะจะดูดสิ่งที่เป็นเหล็กได้เช่นกรณีของ อันนี้ไม่ได้ <laughs> ทำไมมันตอนแรกมันนี่มันจะได้ได้ปะไม่ได้นะผม มีห้องนี้เดี๋ยวต้องต้องมาทีหนึ่งถ้าเกิดเรามีคออะไรอย่างนี้นะเก็บตัวตันไว้ก่อนนะครับผมเก็บตัวตัน มีหุ่นด้วยนะเพิ่งสังเกตเห็นมีเนี่ยไอตัวหุ่นตัวนี้ด้วย โอเคแล้วเราก็ไปต่อทางนี้ได้แล้ว อ่ะ ออกหน้าต่างนะครับผม โอเคเราได้แม่เหล็กกันนะครับผมอีกงอีกาปล่อยมันไปรำคาญ <laughs> ออกไปออกไปเดี๋ยวนะต้องหาของมาทำลายก่อนมั้งผมว่า โอเค เรียบร้อยอ่ะ ออกนอกหน้าต่างนะครับผมแล้วก็ตอนนี้จริงๆไต่ไปได้นะไต่ดูรอบๆบ้านได้ด้วยโอเคสามารถที่จะไต่หลังคาได้เลยนะผมดูได้ทั่วนะว่ามีห้องไหนที่น่าสนใจ ให้เราเข้าบ้างหรือเปล่าตรงนี้ เป็นห้องโล่งๆบางอย่างนะครับผมพยายามส่องเข้าไป ส่องเข้าไปในรู <laughs> เป็นห้อง generate ไม่เสร็จนะตรงนี้ด้วยห้องนี้ก็มืดๆไว้นะครับผมวันนี้มีบันไดซึ่งเราไม่ต้องไม่ต้องขึ้นเลย นะ <laughs> นะโอเควันนี้เป็นช่องว่างด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเห็นเหรอ โอ้นี่เหมือนห้องเด็กนะครับผมอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น <laughs> มันเห็นแหละแต่มันไปไม่ได้มันงงขึ้นไปยังไงเนี่ยตัวเธอ เราจะตามขึ้นไปยังไงมีคีย์การ์ดนะครับผมมีคีย์การ์ดเฮ้ยแรมแรมแรม เรามีวิธีเปิดอันนี้ปะจะได้ขึ้นมาง่ายๆรอบหน้า โอเคน่าจะยังไม่ได้ตอนนี้ งั้นผมว่าเข้าตรงนี้ก่อนนะ มีทางออกปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูแน่ใจโอเคทางออกตรงนี้นะครับผมหน้าต่างมีงั้นไม่ต้องกลัว นะนี่ห้องเด็กนะครับผม โดคีย์การ์ดก่อนเลย <laughs> ได้คีย์การ์ดแล้ว มีแผนที่มีนู่นมีนี่ มีเก้าอี้มีที่อ่ารถเข็นเด็ก มีมีเตียงเด็กนะครับผมแล้วก็มี alphabet นะครับผม A ถึง Z นั่นแหละครับตรงนี้น่าเป็นทางที่มีแผ่นไม้กันนั่นแหละครับผมเราควรที่จะหาคอนี้ให้ได้ก่อนนะควรที่จะหาคอได้ก่อนนะแล้วก็มาค่อยมางัดห้องนี้แต่เราปีนหน้าต่างแล้วเรามาได้เลย โคตรดีโอเคของเต็มเหรอโอเคของเต็มนั่นแหละ ของเต็มก็ของเต็มไป ได้ของดีๆมาสองสามอย่างแล้ว เดี๋ยวเวลาออกข้างนอกอึ๊บปีนหน้าต่าง ลงไป จริงๆมันควรที่จะต่อทางได้แต่ผมว่าน่าต่อทางได้จากไอ้กล่องพวกนี้แต่เราไม่เรา advance กว่านั้นโอเคผมโชว์วิธีการใช้ของสิ่งนี้ให้ดูนะผมแม่เหล็กนี้ถ้าเกิดเราไปตรงนี้ปั๊บแล้วเรากดดูดนี่เอ้าเฮ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ <laughs> ชิบหายแล้ว เอ่ม เอ่อ อ้าวเฮ้ย โอเคดูดอันนี้มาเฉย ดูดไอ้พวกนี้มาได้นะผม แล้วประเด็นคือไอ้เมื่อกี้นี้มันไปไหนแล้วอ้าวเฮ้ย ตอนนี้ผมก็เข้าไปเอาตรงนั้นไม่ได้นะครับผม โคตร จี จี โคตร จี จี อ่ะคือคือ จี จี คือแบบเออ เออ fail อ่ะคือมันไม่ reset ของให้อ่ะอยู่ขึ้นใต้เนี่ย โคตรแย่ reset ใหม่ก็ได้วะกลัวนี่คือกลัวไม่กล้ากดดูดเพราะว่ากลัวมันจะ อ๋อต้องกดกดค้างไว้ไหม โอเคกดค้างนะครับผมโอเคเสร็จแล้วปล่อย อ๋อต้องกดค้าง โอเคของของเต็มเหรอวะไม่เต็มนี่ โอเคโดมานะผมนี่คือที่ไข อ่ากุญแจได้น่าสะเดาะกรอันนี้ได้ด้วยนะครับผมห้องนี้มีไขควงมีปืนด้วยปืนของเล่นปะ ไม่ได้ปืนของเล่นนะครับผมปืนของเล่นกับไขควงเฉย มันดูของมีประโยชน์นะแต่ประเด็นคือมันก็กว้างดีว่าทำอะไรได้อะ เกินนี่คือของมันเยอะมากอะผมต้องเอาไปเก็บในบ้านก่อนนะหลายอย่างนะโอ้เพื่อนบ้านสวัสดีจ้ะ ใจเย็นจ้ะเพื่อนบ้านเก็บของก่อนนะ ผมไม่ว่ากันนะเพื่อนบ้าน ผมว่าผมจะค่อยเล่นพูดที่หลังกันนะไว้ค่อยลองสตันทีหลังกันนะครับผม โอเควางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนปืนด้วยปืนยิงได้ปะ ปืนปืนลมนะผมยิงได้ ไว้นี่ก่อนนะปืนเดียวกับที่นั่นแหละครับผม อันนั้นนะ <laughs> นั่นแหละเรียกว่าอะไรนะปืนอู้ เอ้าเสียงดังเฉย เสียงมันดังรัวๆเลยว่าคืออะไรปืนที่เราใช้ในเกม <laughs> ในภาคภาค alpha หนึ่งอ่ะ โอเคดูดไม่ได้นะ ลองกดดูทุกอย่างนะดูเสื้อดูดอะไรได้บ้างไหมกดคลิกซ้ายค้างเลย เผื่อจะเจอของแปลกๆนะครับผมใครคนน่าจะดูดได้ปะเดี๋ยวดูซิดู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  ดูไม่ได้ <laughs> เป็นเหล็กไม่ใช่เหรอทำไมดูไม่ได้วะจะเป็นแบบว่าเหล็กปลอมนะผมดูไม่ได้เฉยเดี๋ยวนะแล้วตัวนั้นอยู่ไหนวะ แล้วคุณที่ไขกุญแจผมอยู่ไหนอะ อีบ้ามันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมทิ้งไว้แถวนี้นะผมว่าไขตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วมันหายไปไหนอ๋อ เป็นบ้านหาของให้ผมหน่อยดิผมหาของตัวเองไม่เจอเนี่ยงงมากเลยเนี่ย มันบั๊กเยอะเหลือเกิน <laughs> น่าใจจริงแล้วมาเล่นใหม่กี่รอบแล้วเนี่ย โอเคผมก็ผมหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วครับผมปรากฏว่าไอ้ที่งัดที่เราใช้ lockpick อ่ะมันจะหายไปแบบหายคามือเลยนะผมไม่รู้เป็นเพราะ bug หรือเป็นเพราะว่ามันตั้งใจนะแต่น่าจะ bug มากกว่าเพราะว่ามือมันยังค้างท่าถืออยู่เลยอะนะครับผมค่อยๆใจเย็น โอเค วางดีๆ กูเซ็งมาก เพื่อความรวดเร็วนะครับผมกดดูดเลย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องลงข้างล่างนะครับผมกดดูดปั๊บได้ปุ๊บ โอเค กูเกลียดบั๊ก กูเกลียดบั๊ก โอเคดูแล้วก็กลับบ้านกันนะเอาไปที่ที่ปลอดภัยที่น่าจะวางของได้ <laughs> ผมไม่อยากจะเสี่ยงเสียสิ่งนี้ไป โอเค วางไว้บนพรม ไม่หายนะ <laughs> หายงอนอ่ะหายหายสิบรอบมากเลยโอเคผมจะไม่ไข ข้างหลังบ้านก็ได้เดี๋ยวมันบั๊กอีกผมจะไข ไขห้องนี้คนจะไขอ่ะห้องที่ดูดของมานะครับผม โอเคนะ ไขไขไข เนี่ยของหายทีนะผมมันบั๊กมากเลย ปล่อยไปช่างมัน โอเควันนี้เป็นอุ้ย ตรงนี้เหมือนเตียงผ่าตัดเลยอ่ะอ๋อ ทำไมเป็นเตียงเตียงนี้ในบ้านด้วยอุ้ยสวัสดีเพื่อนบ้าน เชิญจ้ะเชิญมองเพื่อนบ้านมองอะไรก็เหรอเขินเขินนะเนี่ยโหดูมันจ้องมอง โอเคเราลองวิธีการสตันเพื่อนบ้านดีกว่านะผมปาใส่หน้าก่อนนะ โอ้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  กดใช้งานเดี๋ยว โอ้ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เพื่อนบ้านอยู่ไหนอะ หาไม่เจออะ โอ้ย ไม่ทันได้ใช้งาน <laughs> โอเคแล้วปาของใส่เพื่อนบ้านได้เมื่อกี้นี้นะผมมันขึ้นอ้ออ้ออ้อเจ็บเหลือเกินอะไรอย่างงี้ตัวรัวนะผมโอเคตอนนี้เราก็มีทั้ง crowbar และคีย์การ์ดนะผมที่เหลือแค่ จัดการเปิดประตูให้ได้อยู่เปล่าแถวนี้หรือเปล่าฮัลโหล ไม่รู้เหมือนเงียบๆนะคือตอนนี้ผมตายได้รัวๆนะเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวเรื่องการเข้าไปตายอ่ะโอเคนะ งั้นไปเลย <laughs> รีบงัดไม้มานะครับผม โอเคเรียบร้อยต่อไปก็คีย์การ์ด รูด โอเคเปิดได้แล้วใต้ดินมาอ้าว โอเคใต้ดินมาแล้วนะผมอืม โอเคทะลุประตูเลยนะผมทะลุประตูไปกลับไม่ได้นะกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเคเราต้องลงไปเรื่อยๆนะผมเสียงมันรัวๆดังมากเลย โอเคลงไปได้นะผมก็พบกับ มืดมากเราไม่เอาไฟฉายมาเสียใจอ่ะเราต้องเอาไฟฉายมาเนี่ยจริงๆ เพราะวันนี้มันมืดมากเลยมีตุ๊กตาหมีนะผมที่เหมือนกับชั้นบนเลย แล้วก็มี เตียงนอน อ๋อฮะ โอเคนี่คือใต้ดินนะผมอะไรวะเนี่ย ดูไม่ออกเลยอะมืดเกินไปอะนั่นนะฝาถ้วยนะผมมีฝาถ้วยด้วย คนจะเอาไฟฉายมานะเนี่ย ลืมคิดเลยอะไฟฉายกับไอ้ยานอนหลับข้างบนอะ ตอนนี้เราขึ้นไปเอาไม่ได้ใช่ไหม เหมือนมันกันไม่ให้เราขึ้นอะขอลองใหม่นะ เหมือนมันวับไปจุดนึงละเนี่ยพออยู่นี้ซาวมันขึ้นใหม่เฉยแล้วเราลองเริ่มวิ่งใหม่ ซาวขึ้นซ้อนกันสองซาวนี่คืออะไรวะ ซาวขึ้นซ้อนกันเฉยเลยโอเคให้ผมดูรู้สึกว่าระบบมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคมีพวกรูปภาพเด็ก เสียดายไม่ได้ไฟฉายมาจริงนะเนี่ย พลาดมากอ่ะมันมืดเกินไปนะถ้าเกิดเอาไฟฉายมานี่คือจะเห็นรอบเลยนะว่ามีอะไรบ้าง โอเคช่างมันนี่คือว่าแมปใหม่ละ โอ้ อ้าว อ้าวอย่าบอกแล้วจบแค่นี้ เดี๋ยว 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 จริงอ่ะ จริงดิ เดี๋ยว ผมคาดหวังว่าจะมีใต้ดินใหญ่ๆว่าในตัวอย่าง trailer นะ ฮัลโหล จบจริงดิ จริงอ่ะ โอ้ อือ คว้างก้อนหินไปแล้ว เต็มเต็มแล้วหินค้างนั้นนะประเด็น โอเคเข้าบ้านใหม่นะครับผมก็กุญแจไหนวะเดี๋ยวนะกุญแจ ฮัลโหล เดี๋ยวน่าจะบอกนะว่ากุญแจมันค้างอยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกุญแจกุญแจ อะไรวะเนี่ย หินค้างไม่พอกุญแจค้างด้วยเหรอ คืออะไร โอเคผมก็ได้มานั่งดู intro อีกรอบหนึ่งนะผมว่าผมพลาดอะไรไปบ้างนะผมก็ได้เห็นว่ามีกุญแจที่เอวบริเวณง่ามขาด้านซ้ายของเขานะครับผมของเพื่อนบ้านนะเห็นใช่ไหมครับผมแล้วก็เห็นเขาดื่มนมด้วยนะผมแสดงว่าถ้าเกิดเราอาจจะแอบวางยานอนหลับในนมก็ได้นะครับผมอาจจะทำให้เขาแบบว่าเผลอหลับไปได้แล้วก็เราเข้ามาโดนกุญแจหรือทำไมก็ว่าไปอีกทีนึงแล้วกันนะมาลองดูอีกทีนะครับผมมา สองห้องน้ำนะ อยู่เป้า ขอเราหยิบ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว โอเคไม่อยู่นะ โอเคเราจะเราอู้ เข้าปะอึ๊บสวัสดีเพื่อนบ้านอยู่ไหน โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเค ได้ยาแล้วไม่กลัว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 แล้ว โอเคโอเคมามาอึ๊บ โอ้เข้าตู้ขึ้นกระโดดกระโดดพอดีตอนเข้าตู้นี่คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไอ้เพื่อนบ้านบ้าเอ้ย <laughs> เมื่อกี้คืออะไรเดี๋ยวกระโดดแล้วเข้าตู้พร้อมกัน กด epic มาโอเค เราจะเข้า อันนี้ไปเข้าห้องครัวมานะครับผม อึ๊บ ครัวรอ อ่ะเข้าห้องครัวปั๊บหานมนมนี่ไงนมนะครับผม โอเคใส่ได้แล้วครับผมตอนนี้ทำให้มันหลับได้แล้วถ้าเกิดมันกินนมนะครับผม ที่เหลือแค่รอเวลามันจะกินนมเมื่อไหร่ ใจเย็นนะเพื่อนบ้านกินนมซะจะได้ง่วงจะได้นอนจะได้หลับจะได้หลับตามจังหวะอย่าอย่าอย่าโอ้ยมืดมืดโอเคโอเครอดแล้วโอ้ยยังไม่รอดยังไม่รอด เพื่อนบ้านใจเย็น โอเคที่เหลือแค่รอให้มันกินนมนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะหลับนะตอนนี้ในมือเราจะเหมือนถือขวด <laughs> ยานอนหลับเลยนะครับผมอันที่เห็นนะมือแบบมันก็จะ <laughs> ต้องทำท่าบางอย่างอยู่นะครับผม โอเคที่เหลือแล้วก็ค่อยๆสนิกไปดูนะว่ามันจะเข้าห้องครัวไปกินนมเมื่อไหร่โอเคเข้าไปละ เข้าแล้วนะครับผมทีนี้ก็รอดูตรงหน้าต่างมันจะดื่มนมหรือไม่ โอเคมานี่ละมันส่องหน้าต่างอยู่นะผม รู้สึกมันจะล้างมือนะ <laughs> จะล้างมืออยู่ น่าจะใช่ล้างมือกำลังเขาสะอาดมือตัวเองนะครับผมก่อนที่จะดื่มนม อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องดูว่ามันนมมันหายหรือเปล่านี่นมยังเขียวยังอยู่นี่ยังไม่โอ้ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้เนี่ยตามก็ตามไวเหลือเกิน โอเคสรุปคือตอนนี้นมเป็นไงบ้างขอดูนมก่อนนะว่าตอนนี้สีเขียวหายปะ ไม่หายเขียวแต่ว่ามันติดฐานะยาวๆไปนะครับผม โอเคผมจะเข้าไปในบ้านอันนี้ผมจะไปเอากล้องก่อนนะ เอาของจำเป็นสักครู่นะผมโอ้โหเพื่อนบ้านสวัสดี ต้องหาวิธีล่อเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านไปดื่มนมไม่ได้วะทำไงดีวะ โอเคไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีของอย่างหนึ่งที่ อยู่ในบริเวณตู้แถวนี้ที่ผมพลาดไป นี่ไง ตัวงัดอยู่นี่นี่เองอันหนึ่งนะครับผมที่ผมจะทำก็คือผมจะมาเอาของหลังบ้านก่อนนะเพราะผมต้องการนี่ปืนแล้วก็ไขควงไขควงก็คือจะใช้ตอนที่ ตรงเนี้ยตรงนี้นะครับผมตรงบริเวณไอ้บันไดหลังบ้านได้นะถ้าเรากดถูกที่เนี่ยก็จะเป็นการเปิด แล้วก็จะเอ่อน่าจะเข้าได้ปะโอเคเปิดได้นะตอนนี้บันไดสามารถที่จะปีนขึ้นไปข้างบนได้นะครับผมก็คือเราจะเข้าไปชั้นสองได้ง่ายๆเลยผ่านทางช่องรูนี้ก็ได้ก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็เข้าทางหน้าต่างที่เราเคยเข้าตอนแรกสุดที่เป็นห้องใต้หลังคาอันนั้นน่ะ ห้องที่มีนกก็ได้นะครับผม ระหว่างที่รอให้เพื่อนบ้านกินนม <laughs> ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันถึงกิจวัตรที่มันต้องทำก็คงกินเองแหละก็เลยปล่อยไปไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคงนอนเองนะครับ <laughs> เอาง่ายๆโอเคแล้วเข้านี้ก็ได้นะ โอเคโดโดกลับมาคืนมา ไปแล้วก็เข้าไปดูซิในนี้มีอะไรที่เรายังพลาดไปอีกหรือเปล่า โอ้ใจเย็น โอเคแม่เหล็กก่อนนะ อาจจะมีของที่ใช้แม่เหล็กดูดได้ โอเคตอนนี้ผมมีปืนนะครับผมปืนสมัยจะใช้ยิงนกได้หรือเปล่าอยากลองดูนะ ยิงไม่ได้ลูกกรงกันไว้ เสียใจ แล้วข้างบนก็มีเสียงยาวๆเลย ไม่รู้เพื่อนบ้านจะมาได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเห็นเราอยู่ที่นี่ ชั้นสองนี่คือเป็นอมตะมากนะผมเท่าที่ผมดู มันจะยังไม่ได้เพื่อนบ้านเห็นแล้วเพื่อนบ้านถือนมอยู่เพื่อนบ้านถือนมอยู่อ่ะกินสิเพื่อนบ้านกิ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 นยิงไม่โดนไหม เนี่ยถ้าเกิดยิงโดนมันจะเป็นเพื่อนบ้านจะเป็นอย่างนี้นะผม มันจะพยายามที่จะกันหน้าตัวเองแล้วก็เหมือนก็กินนม แต่ไม่ได้กินนะนี่เพื่อนบ้านแค่กันตัวเองเฉย โอเคเพื่อนบ้านเชิญอ่าดื่มนมได้ละแล้วส่องดูเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านยังคงพยายามมาหาเราอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปได้แล้ว ยิง <laughs> อันนี้คือตอนนี้เราคือก้มอยู่นะตอนเราก้มอ่ะสังเกตตอนเราก้มนะผมมันจะงอแล้วยิงปืนจากจุดที่ <laughs> งอลงมาด้วยประเด็น โอเคเพื่อนบ้านไปแล้วนะครับผม น่าจะเข้าไปในบ้านแล้วโอเคได้ยินเสียงเปิดประตูเมื่อกี้นี้ที่เหลือแค่รอให้เพื่อนบ้านกินนมแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจในการมอมยาเพื่อนบ้าน <laughs> นะครับ ตอนนี้เรากำลังรอโอกาสอยู่ กระจกมีไหนได้ทำลายหมดนะครับผมเพื่อที่จะให้เข้าง่ายรอบหน้า โคตรเถื่อน แต่ไม่ไม่แน่จริงที่ทำไม่ได้นะโอ้เพื่อนบ้านแถวนี้เหรอ เพื่อนบ้านได้ยินเสียงนะใครทำทำลาย อะไรของเราเนี่ยเพื่อนบ้านบอกเพื่อนบ้านเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ สวัสดีจ้าเพื่อนบ้านจ้ากินสิในมือของเธอกินสินม กินดิวะกิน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 เดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ มันไม่กินอ่ะมันไม่กินวะเสียใจอ่ะมันไม่เอาให้เธอจับได้หรอก <laughs> เราพลิ้วข้างบนเราพลิ้วนะผม ผมทำลายกระจกบ้านทั้งหมดเลยหมันไส้ โอ้โหยังถือนมอยู่เลยอ่ะ ยังถือนมอยู่เลยแต่มันไม่กินนาทีวะ เฮ้ยติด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 เป็นบ้านอย่าอย่าอย่าเพื่อนบ้านอย่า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 ไอ้บ้านเฮ้ยโดนโอเคโดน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 โอ้ยเกือบบ้านกลับบ้านไปกินนมไปซะกินนมไปกินนมไป มีประโยชน์นะนมอ่ะในมือเธอเขียวเลยนะ นมโคตรเขียวอ่ะ กลับบ้านไปแล้วกินนมซะโอเคเปล่า โอ้เกือบแล้วถ้าเกิดไม่มีปืนนะโดนจับแน่ๆคือปืนทำให้มันสตันได้ที่เห็นนะผมโคตรเลิศบ้านกินนมซะเอาติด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 เป็นบ้านติด กินนมไป กินนมเดี๋ยวนี้กินนมเดี๋ยวนี้กินนมเดี๋ยวนี้นมอ่ะนม พยายามหาโมเมนตัมนะผมในการยิงให้โดนหัว รู้สึกว่าจะไม่ถึง กินนมไป กินนมไป กินสิ ไม่กินนาทีโอเคกดคลิกซ้ายในการใช้งานโอเค เราจะรอส่องกับเพื่อนบ้านจะกินนมนะครับผมไอ้บ้าอย่า อย่ากินนม โอ้เปิดเปิดละโอเคดื่มแล้วดื่มแล้วว่าจะกินเออสดชื่นอ่ะ โอ้รู้สึกดีเหลือเกินโอ้อีกอึกแล้วกันนะ โอ้ฟิน มองง่วงยังเพื่อนบ้านง่วงเปล่าง่วงเปล่าง่วงเปล่าโอเคจะรอดูนะเพื่อนบ้านจะไปเดินไปนอนหรือไม่ เดี๋ยวกวนเพื่อนบ้านนะครับผม มาทางทางขวาแล้ว โอเคเพื่อนบ้านง่วงปะง่วงปะง่วงปะหันมองหันมองหันมองเพื่อนบ้านมองยาวๆเลย ใจเย็นเพื่อนบ้าน นอนซะนอนเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านไปไหนอะไปห้องไปทางขวาเหรอ ไปห้องครัวเฉยเลย เพื่อนบ้านบอกเพื่อนบ้านขอล้างมือก่อนเอ๊ะ เดี๋ยวอะไรวะเพื่อนบ้านกินนมเหรออ๋อไม่ใช่เพื่อนบ้านเอ็กซ์ไซส์นะผมซ้ายขวาซ้ายอยู่ไม่กินนมวะ jogging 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 ก็กิน คือถือคือคือถืออันนี้ถือไอ้ขวดนมอยู่แต่ว่า มาเออเอ็กซ์ไซส์ได้คิดว่าขวดนมเป็นดัมเบลไงจ้าเธอจ๋าโอเคมันทางนี้เสร็จแล้วปั๊บ ออกประตูแล้วก็เดินมาหาเรา เฉยเลยทำไมวะทำไมวะทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวนอนสิเธอกินแล้วไม่ใช่เหรอดื่มไปกี่กันเนี่ย ดื่มไปน่าจะหมดขวด เอ็กซ์ไซส์แล้วไปนอนได้แล้วไม่ง่วงเหรอไม่ง่วงเหรอ ง่วงสิง่วงนอนนอน แล้วดูมันทำเอ็กซ์ไซส์กับขวดนมสุดๆเลย ไม่นอนมั้ยหรือว่าหรือว่าเพราะว่ามันใช้งานไปแล้วแล้วมันแบบเราตายมาเลยไม่ไม่หลับเหรอ มันก็เขียวอยู่นะนั่นน่ะเขียวเลยอ่ะ ไม่ทำให้มันนอนสิมันหลับดี จริงปะ ไม่นอนวะเสียใจอ่ะ เนี่ยมันก็กลับไปที่เดิมปะ นอน ไม่นอนวะ โอเคผมจะ เปลี่ยนใช้นี่กันนะแล้วขอทำลายหน้าต่างกันนะครับผมเพื่อที่จะได้เช็คดูง่ายๆว่ามันไปไหนไปไหนบ้างนะครับผม โอเค ยิงให้หมดมันไซ ไอ้คือสายทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่นอนทำไมวะ กระตือรือร้นมากกระปี้กระเป๋ามากเลยจ้าเธอจ้า กุญแจอยู่ตรงนั้นนะครับผมโอเคนี่เราส่องได้ง่ายๆแล้ว โอเคมันไม่นอนวะ มันทำอะไรอ่ะ เข้าห้องน้ำเหรอ เข้าห้องน้ำไปแล้ว โอเค ได้แต่หวังว่ามันจะ เข้านอนหรือว่าไม่ก็ฉี่แตกสักอย่างหนึ่ง เราลอง ไล่เรียงไปส่องดูนะ ห้องน้ำมันจะมีฉากฉี่ไหมเนี่ยอุ๊ เพื่อนบ้านฉี่ โอ้มีเขย่าด้วยโอ้แม่เจ้า เราเห็นฉากอะไรเนี่ยคุณพระ แล้วเรารีบนอนเลย ช็อกแป๊บเพื่อนบ้านเอ้ยโอเคดื่มแล้วดื่มแล้วดื่มอีกรอบหนึ่งนะชัดเจนนะว่าดื่ม ได้โปรดเถอะได้โปรดง่วงนอนจากเครื่องดื่มนี้ด้วยกราบละ อีบ้ามันมันไม่นอนวะ มันไม่เข้าใจ เข้าใจเพื่อนบ้านเลย จงนอนไปซะนอน นอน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  ตรงได้ปะดูดกุญแจมา ไม่ได้ใช่ไหมขออนุญาต ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ได้ขอบคุณ <laughs> ไม่เอาก็ได้ไม่ไปนอนก็ได้อ่ะเชิญเชิญไปเลยไปไปไป กุญแจเราได้แล้ว เราพอใจกุญแจดอกนี้เป็นกุญแจสีแดงนะผมผมไม่รู้จะไขที่ไหนกันแน่กำลังคิดอยู่นะ ก็ อาจจะไข ล็อกล็อกทั่วไปได้ปะโอเคลองกุญแจนี้ได้ไขได้ปะ อึ๊บไขได้โอเคกุญแจนี้ไม่หายได้ประเด็น ดีมากดีมากดีมากโอเค crowbar อืม เอาจริงตัวนี้ผมก็ ไม่ ฉี่อยู่ <laughs> ดีดีโอเค crowbar ไว้สำหรับไขนั่นอ่ะ ผมทิ้งตัวนี้ไว้ดีกว่า ไว้ก่อนนะอยู่ตรงนี้นะอย่าหายนะ ที่ทิ้งของหาย <laughs> กำลังฉี่อยู่เลยอ่ะเลิศโอเควันนี้มันจะมีประตูนี้เราใช้ที่งัดได้หรือเปล่านะผมน่าจะได้แหละ โอเคงัดมางัดมา โอเคเปิดได้นะถ้าเกิดเราเข้านี้ก็ได้นะครับผม ตามนั้นปืนนี่มีประโยชน์ในการทำลายหน้าต่างมากเลย <laughs> ทำลายไม่ต้องใช้อะไรปาใส่หน้าต่างนะครับผม โอเคดูซิ tv มันมีอะไรรายการที่เขาฉายตอนนี้ เปิดได้ปะสวัสดีเพื่อนบ้านนะ เปิดได้ไหม โอเคไฟฉายนะโดนไฟฉายก่อน โอเคนี่คือ tv ที่มีเกี่ยวกับ ค้อน <laughs> รถเนี่ยรถคุณคุณนะเนี่ย เหมือนสวัสดีเพื่อนบ้านเนี่ย โอ้เป็นฉาก <laughs> ปิดเอาค้อนมาตอกปิดประตูอะไรอย่างงี้สวัสดีเพื่อนบ้านนี่ไง Hello Neighbor ชัดเลย โอเคสุดท้ายก็จบ part นี้นะผมผมจะเอาไฟฉายแล้วก็เอาของที่อยู่ตรงนี้สักสองสามอย่างทั้งอย่างเช่นตุ๊กตาหมีแล้วก็หุ่นนี้นะผมไป ลงไปใต้ดินนะแล้วก็เปิดไฟฉายดูว่ามีอะไรให้เราลองเล่นข้างล่างกันบ้างนะครับผมเผื่อเจอของน่าสนใจนะก่อนที่จะจบ part แล้วกันนะครับผม โอเคของเพื่อนบ้านคงจะไม่อยู่แถวนี้นะขอเข้าหน่อยแล้วกันนะ อ่ะยิงเข้าหน้าเนี่ยแล้วก็เข้าไปโอเคนมอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อนบ้านโอเคเพื่อนบ้านอยู่นั้นเข้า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 โอเคไปไปเปิดไฟฉายดีกว่านะผมไฟฉายมา โอเคสว่างแล้วเรียบร้อยนี่ก็คือใต้ดินนะผมประตูที่เราลงมาอ่าฮะแล้วก็มีเทียนซ้ายขวาประประดับอยู่อย่างที่เห็นนะครับผมนี่ก็ทางลงยาวๆนะครับผมลงสู่ใต้ดินนะ โอเคนี่คือสภาพของใต้ดินนะครับผมในบริเวณที่เขาเปิดให้เราได้เล่นนะมีกระต่าย <laughs> มีภาพวาดกระต่ายน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็ภาพวาดที่คุ้นเคยเหมือนกับเห็นในห้องเด็กตอน alpha หนึ่งนะครับผมมีเตียงนอนผ้าสีแดงตุ๊กตาหมีข้างล่างแล้วก็มีไอ้นี่แหละเราตุ๊กตาหมีที่เราได้มาใส่ในนี้ซิตุ๊กตาหมาก็ได้ไปว่าไปโอเคใส่ได้นะครับผมอุ้ย เอาเฮ้ยหาย พอเราถือนี่หายเฉย หายไปแล้วครับผมเป็นพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ก็เป็นได้ โอเคหายทะลุ map ไปแล้วเรียบร้อย นะก็มีประมาณนี้นะครับผมมีแค่นี้ที่เราดูได้นะจริงที่สุดมันจะมี command block ที่ทำให้เราสามารถจะทะลุ map ได้หรือว่าใส่โค้ด warp ไปหาดูตัวอย่างบ้าน alpha สามได้นะครับผมแต่ผมกดไม่ได้หมอให้กดปุ่มเปลี่ยนภาษาแล้วกดปุ่มอะไรพวกเนี้ยแต่ผมกดแล้วมันไม่ได้นะผมก็จะหาวิธีกันก่อนแล้วกันนะว่าจะมีวิธีที่จะ ทำงั้นอีกหรือเปล่านะ โอเคครับผมก็ตั้งๆไว้เผื่อจะมีพลังงานบางอย่างไม่น่ามีเลยนะครับผม โอเคนี่ก็คือเกมสวัสดีเพื่อนบ้านใน patch Alpha สองนะครับผมต่อไปก็จะเดี๋ยวจะหา bug หรือว่าอะไรก็ว่าไปอีกทีหนึ่งใน part หน้านะถ้าใครมีอะไรอยากให้เราลองเล่นให้ผมลองเล่นหรือว่าอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ก็บอกได้นะครับผมตอนนี้ก็จบแค่นี้นะครับกับเกมสวัสดีเพื่อนบ้านนะครับผมแห่ซีรีส์ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย